นี้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ สงสัยว่าโอเล่กุนนาร์โซชาจะได้คุมทีม Manchester United แบบยาวๆแล้วนะคะ เพราะล่าสุดมาริซิโอ โปเชตติโนเขากลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ไปคุมปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆพอจะทราบกันหรือยังนะคะว่า ในตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ปลดโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมคนปัจจุบันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแอดมินก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรโทมัสทูเคิลถึงถูกปลดนะ เพราะถ้าพูดกันตามตรงโทมัสทูเคิลก็ทำทีมได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว อยู่ดีๆโดนปลดเอาดื้อๆ ซึ่งหลังจากที่โทมัสทูเคิลโดนปลดแบบสายฟ้าแลบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา กลายเป็นว่าแทบจะทุกสื่อในอังกฤษ หรือไม่ว่าจะเป็นสื่อจากฝรั่งเศสก็ได้เปิดเผยว่าผู้จัดการทีมที่จะเข้ามาคุมทีมแทนโทมัสทูเคิลนั้น ก็คือมาริซิโอ โปเชตติโนที่เคยเป็นเต็งหนึ่งที่จะมาคุม Manchester United นี่แหละ โดยถ้าหากมาริซิโอ โปเชตติโนเขาไปคุมปารีสแซงต์แชร์กแมงจริงๆ ตามที่ข่าวออกมาแล้วก็โอกาสในการคุมทีมของโอเล่กุนนาร์โซชา มันก็จะยาวนานขึ้นในทันที เพราะผู้จัดการทีมที่ทางสื่อได้วิเคราะห์ว่า ถ้าหากโอเล่กุนนาร์โซชานั้นโดนปลดออกไป ก็มีแค่มาริซิโอ โปเชตติโนนี่แหละ ที่น่าจะดูดีที่สุดในตอนนี้ เพราะคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเต็งสองอย่างมัสซิเมริโน อัลเลกี หรือเต็งสามอย่างยูเลียนนาเกมัน ก็คงที่จะไม่สามารถคุมทีมได้ดีกว่าโอเล่กุนนาร์โซชาอย่างแน่นอน ยิ่งในปัจจุบันนี้โอเล่กุนนาร์โซชาเริ่มยกระดับทีมขึ้นมาอย่างชัดเจน ยิ่งทำให้เป็นการการันตีว่าเขาคงจะได้คุมแมนยูไนเต็ดต่อไปอีกสักระยะ เพราะถ้าหากปลดโอเล่กุนนาร์โซชาในตอนนี้ ก็คงไม่มีผู้จัดการทีมคนไหนที่จะเหมาะมาคุมแมนยูไนเต็ดอีกแล้ว ดังนั้นถ้าหากมาริซิโอ โปเชตติโนได้เปิดตัวเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วแล้วก็ยังไงเด็กผีก็ลุ้นเลยว่าหลังจากนี้เราคงจะได้เห็นโอเล่กุนนาร์โซชานั่งคุมทีมแบบชิลๆกับแมนยูไนเต็ดไปอีกสักระยะแน่นอนค่ะ สื่ออังกฤษนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่าในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ Manchester United อาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อนักเตะบิ๊กเนมเข้าร่วมทีมก็เป็นได้สำหรับในตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นโดยรวมของ Manchester United ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ปัจจุบันนี้พวกเขาอยู่ในตำแหน่งอันดับสามของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยไม่แพ้ใครติดต่อกันมาแล้วหลายนัด และที่สำคัญก็คือเพิ่งผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายในศึกคาราบาวคัพได้อีกต่างหาก นั่นทำให้ในฤดูกาลนี้ Manchester United อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นได้หนึ่งแชมป์กับเขาบ้าง ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ Manchester United รอคอยมาสักระยะ แต่อย่างไรก็ตามการลุ้นแชมป์มันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆ มันเป็นเรื่องที่ต้องดูกันยาวๆ และที่สำคัญก็คือขุมกำลังของแมนยูไนเต็ดนั้นมีเพียงพอหรือเปล่า ซึ่งในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าขุมกำลังโดยรวมของแมนยูไนเต็ดนั้นถือว่าเพียบพร้อมพอสมควรเลย จะมีเพียงแค่ไม่กี่ตำแหน่งที่ควรจะเสริมทีมอย่างเช่น ในตำแหน่งกองหลังที่มีข่าวกับดาโยอุปาเมกาโนนักเตะกองหลังจากสโมสรแอร์เบเลซิกหรือไม่ก็จะเป็นตำแหน่งปีกขวาที่มีข่าวกับเจดอนซานโชหรืออาจจะเป็นกองหน้าตัวเป้าอย่างเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ก็มีข่าวกับแมนยูไนเต็ดมาโดยตลอด แต่ล่าสุดค่ะเพื่อนๆสื่ออังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ เราอาจจะไม่ได้เห็นดีลของแมนยูไนเต็ดก็เป็นได้ สาเหตุมันเป็นเพราะส่วนใหญ่แล้วการซื้อขายนักเตะที่เป็น big deal หรือ big name นั้นจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์เสียมากกว่า เพราะส่วนใหญ่แล้วนักเตะที่กำลังเป็นที่สนใจของแมนยูไนเต็ดนั้น ก็ยังคงเป็นตัวหลักที่จะช่วยสโมสรต้นสังกัดของพวกเขาอยู่ มันจะเป็นการสุ่มเสี่ยงอย่างมาก ถ้าหากปล่อยนักเตะตัวหลักออกจากสโมสรในตอนนี้ ดังนั้นถ้าหากมันจะมีการซื้อขายเกิดขึ้นจริงๆ มันอาจจะเป็นเพียงแค่ดีลเล็กๆ ที่อาจจะมีมูลค่าไม่เกิน สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ หรืออาจจะเป็นการปล่อยนักเตะบางคนที่ไม่ใช้งานออกจากสโมสร ช่วงนี้น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะบริหารนักเตะภายในทีมให้ดี สื่ออังกฤษเขาได้วิเคราะห์ไว้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งทางสื่อก็ได้วิเคราะห์เพิ่มเติมด้วยนะคะว่าการซื้อขายที่ดีที่สุดของแมนยูไนเต็ดมันได้ผ่านไปแล้ว นั่นก็คือการซื้อบรูโน่ แฟร์นันเดสเข้ามาร่วมทีมนั่นแหละ ที่เคยเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมของปีที่แล้ว ดังนั้นถ้าหากการซื้อขายมันเกิดขึ้นในเดือนมกราคมอีกหนึ่งครั้ง มันน่าจะเป็นไปได้ยากที่แมนยูไนเต็ดจะซื้อนักเตะที่คุ้มค่าคุ้มราคาได้แบบนี้อีกหนึ่งครั้งค่ะ ก็สำหรับข่าวนี้นะคะ แอดมินก็ต้องบอกว่าถึงแม้ในข่าวเขาจะวิเคราะห์ว่ามันจะไม่มีการซื้อขายในระดับบิ๊กดีลเกิดขึ้น มันก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อย่างน้อยๆ ถ้าหากได้นักเตะใหม่เข้ามาสู่สโมสรอีกสัก หนึ่งถึงสอง คน แล้วมารวมกับนักเตะชุดปัจจุบันในชุดนี้ แอดมินก็คิดว่ามันก็มีโอกาสอยู่นะ ที่นักเตะเหล่านี้จะช่วยพาแมนยูไนเต็ดลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้ได้นะ ยังไงเดือนมกราคมก็ลุ้นกันเลยว่า สุดท้ายแล้วจะได้ใครเข้ามาสู่ทีมสักคนไหมนะคะ อดีตนักเตะปีศาจแดงได้ออกมาวิเคราะห์ว่าในตอนนี้มันอาจจะหมดเวลาของพอปบาแล้วจริงๆก็เป็นได้ ในตอนนี้ต้องบอกว่าในตำแหน่งกองกลางของ Manchester United มีค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว แต่หลักๆแล้วที่จะถูกโอเล่กุนนาร์โซชาส่งลงสนามในช่วงหลัง มันก็จะมีอย่างเช่นสกอตแม็กโทมินียืนจับคู่กับเฟสหรือว่าจะเป็นการลงสนามของพอปบาและดอนนี่ฟันเดอร์เบกสลับกันไป แต่ในช่วงหลังต้องยอมรับว่าคู่ของสกอตแม็กโทมินีและเฟสทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆ เขาทั้งคู่นั้นเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับ ยิ่งสำหรับสกอตแม็กโทมินีสามารถจบสกอร์ได้อีกต่างหาก โดยนัดล่าสุดที่พอล ป็อกบาได้ลงสนามไปนั้น แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการจบสกอร์ของสกอตแม็กโทมินีกับพอล ป็อกบามันแตกต่างกันอย่างชัดเจน พอล ป็อกบามีข้อเสียอย่างหนึ่งตรงที่เขานั้นจะชอบเก็บบอลไว้กับตัวหนึ่งจังหวะอยู่เสมอ ก่อนที่จะจ่ายบอลให้กับเพื่อน แต่สำหรับสกอตแม็กโทมินีแล้วนั้น ช่วงหลังๆเขามักจะคิดเร็วทำเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการผ่านบอลไปยังแดนหน้า หรือการจบสกอร์ มักจะไม่มีการเก็บบอลไว้กับตัว จะพยายามจ่ายบอลในจังหวะแรกอยู่เสมอ ซึ่งมันก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าสกอตแม็กโทมินีนั้นอาจจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าพอล ป็อกบาไปแล้วด้วยซ้ำ และล่าสุดมันก็ได้มีกูรูท่านหนึ่งที่ชื่อว่าแกรี่เนวิล เขาได้ออกมาวิเคราะห์ว่าในปัจจุบันนี้แมนยูไนเต็ดมีกองกลางที่ถือว่ามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอยู่หนึ่งคน ซึ่งเป็นเด็กปั้นจากสโมสรนั่นก็คือสกอตแม็กโทมินี แกรี่เนวิลพูดถึงประเด็นนี้ว่าผมรู้สึกว่าในตอนนี้สกอตแม็กโทมินีนั้นเป็นส่วนผสมของพอลสโคและรอยคีน ในนัดที่เขาลงสนามพบกับลีดยูไนเต็ดนั้น ผมไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยว่าสกอตแม็กโทมินีทำประตูไปได้สองประตู ภายในเวลาแค่สามนาทีเท่านั้น ลองสังเกตลูกที่อองโตนี่มาร์ซิยาวส่งบอลให้เขาสิ เขาจับบอลแรกได้อย่างยอดเยี่ยม หรือแม้กระทั่งลูกที่สองนั้น มันเกิดจากจินตนาการของเขาล้วนๆ ผมคิดว่าในตอนนี้สกอตแม็กโทมินีเป็นกองกลางที่โดดเด่นที่สุดของแมนยูไนเต็ดตอนนี้แล้ว สกอตแม็กโทมินีเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์แต่สามารถจบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยม ขนาดนั้นก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลย ถ้าเขายังมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ตลอดแล้วก็ ผมคิดไม่ออกเลยว่าหลังจากนี้พอล ป็อกบาเขาจะได้มีโอกาสลงสนามหลังจากนี้หรือไม่ แกรี่เนวิลกล่าวนะคะ ก็สำหรับสกอตแม็กโทมินีในตอนนี้ต้องบอกว่ากลายเป็นกองกลางที่มีฟอร์มกระฉูดแตกอีกคนหนึ่งเลยก็ได้ แอดมินลองมาคิดดูเล่นๆรู้สึกว่าตอนนี้กองกลางของแมนยูไนเต็ดเหมือนจะกำลังแข่งขันกันอย่างหนักเลย ต่างคนต่างอยากที่จะลงเป็นตัวจริงด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเฟส สกอตแม็กโทมินี พอล ป็อกบา และดอนนี่ฟันเดอร์เบก ยังไงหลังจากนี้ก็ขอให้ทุกคนยังคงฟอร์มการเล่นที่ดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะ เพราะโปรแกรมหลังจากนี้มันจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ กูรูดังนะคะ ได้ออกมาวิเคราะห์ว่า Manchester United ถ้าอยากจะกลับมายิ่งใหญ่แล้วแล้วก็ควรจะดึงสองนักเตะดังอย่างเจดอนซานโชและแจ็คกิริชเข้ามาร่วมทีมนะคะ ก็สำหรับแจ็คกิริชและเจดอนซานโชต้องบอกว่าเป็นสองนักเตะที่มีข่าวกับ Manchester United มาอย่างยาวนาน ทั้งคู่นั้นเคยเกือบที่จะได้มาอยู่กับแมนยูไนเต็ดแล้วแท้ๆในช่วงท้ายของตลาดนักเตะที่ผ่านมา ซึ่งสาเหตุที่แมนยูไนเต็ดไม่สามารถดึงตัวนักเตะทั้งคู่เข้ามาได้นั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรหรอก มันก็คือเรื่องเงินนี่แหละ โดยทางฝั่งของแจ็ค กรีลิชทางแอสตันวิลล่าหลังจากที่อยู่รอดปลอดภัยในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จัดการเพิ่มค่าตัวของแจ็ค กรีลิชอยู่ในระดับที่ แปดสิบ ล้านปอนด์ในทันที และเจดอนซานโชก็ไม่แตกต่างกันโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ตั้งค่าตัวของซานโชไว้ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์ซึ่งเอาง่ายๆในตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งช่วงนี้ในตอนที่พิษเศรษฐกิจมันกำลังเป็นแบบนี้ใครจะบ้าซื้อนักเตะที่มันมีมูลค่าแพงหูฉีกขนาดนั้น ซึ่งล่าสุดกูรูดังซึ่งเป็นอดีตนักเตะอาร์เซนอลที่ชื่อว่าเอียนไลท์เขาก็ได้ออกมาเปิดเผยว่ามันยังมีโอกาสอยู่นะที่แมนยูไนเต็ดจะได้ตัวของนักเตะสองคนนี้และมันจะเป็นการลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวเลยทันทีถ้าแมนยูไนเต็ดนั้นสามารถดึงสองคนนี้เข้าร่วมทีมได้ผมเชื่อว่าการเซ็นสัญญาฉบับล่าสุดของแจ็ค กรีลิชมันเป็นเพียงแค่การเพิ่มมูลค่าให้กับเขาเท่านั้นแอสตันวิลล่าเป็นสโมสรที่พร้อมจะขายนักเตะทุกคนออกจากสโมสรอยู่แล้ว แล้วสำหรับนักเตะอีกหนึ่งคนที่ชื่อว่าเจดอนซานโชเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากถ้าเขากลับมาที่อังกฤษได้แล้วก็เขาจะกลายเป็นดาวเด่นของที่นี่ในทันทีผมคิดว่านักเตะสองคนนี้ถ้าหากแมนยูไนเต็ดได้ตัวมาแล้วแล้วก็พวกเขาจะกลายเป็นทีมเต็งที่จะลุ้นแชมป์ในทันทีทำไมผมถึงเชื่อมโยงเขาทั้งคู่กับแมนยูไนเต็ดน่ะหรอในตอนนี้คงจะไม่มีสโมสรไหนที่มีเงินมากพอที่จะดึงนักเตะสองคนนี้เข้าทีมได้แล้วมั้ง ซึ่งถ้าพวกเขาสามารถทำได้แล้วก็การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมันก็คงไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวนักสำหรับแมนยูไนเต็ดแต่ยังไงซะผมก็ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้หรอกนะถ้ามันจะเกิดขึ้นมันคงจะเกิดขึ้นในตลาดซื้อขายข้างหน้านู้นมากกว่าเอียนไลท์เขากล่าวไว้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆขนาดตำนานของอาร์เซนอลเขายังสนับสนุนให้ปีศาจแดงเสียแต่เงินเลยค่ะยังไงซะถ้าเอ็ดวูดเวิร์ดอยากจะดึงนักเตะใหม่เข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมแล้วก็รีบดึงนักเตะสองคนนี้เข้าทีมไวๆหน่อยหรือถ้าให้เลือกได้คนเดียวไปเอาแจ็ค กรีลิชมาก่อนก็ได้ในตอนนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของเราค่ะ